สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการคุยทุกเรื่องกับนักจิตวิทยาโดยดรน้อยค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับความฝันบ่งบอกอะไรในตัวเรานะคะ หลายท่านก็อาจจะมีความฝัน คำว่าฝันในที่นี้หมายถึงเวลาที่เรานอนหลับนะคะ แล้วเราก็จะมีการฝัน บางคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะฝันนี้มันหมายถึงอะไรนะ ฝันนี้มันบ่งบอกถึงอะไรนะก็จะมีศาสตร์เกี่ยวกับโหราศาสตร์ทางด้านการทำนายฝันนะคะ ในทางจิตวิทยาของเราก็มีการวิเคราะห์ความฝัน ซึ่งตามทฤษฎีของซิกมันด์ฟรอยด์นั่นเองที่ได้ เขียนเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้นะคะ ความฝันเนี่ยเป็นการทำงานของจิตใต้สำนึกตามทฤษฎีของซิกมันด์ฟรอยด์นะคะ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันจะรวมความปรารถนาความต้องการทุกอย่างในตัวมนุษย์เอาไปไว้ในจิตใต้สำนึกทุกเรื่องราวไม่ว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีก็ตามจะเป็นแหล่งรวมอยู่ที่จิตใต้สำนึกทีนี้ เวลาที่เราจะกระทำเราจะแสดงพฤติกรรมอะไรออกมาจิตสำนึกจะเป็นตัวตรวจสอบว่าสิ่งที่เราปรารถนานั้นเนี่ย ถ้าเรานำมากระทำแล้วสังคมยอมรับได้ไหม ถ้าสังคมยอมรับไม่ได้เพื่อนยอมรับไม่ได้ ความปรารถนานั้นจะถูกเก็บไว้ในจิตใต้สำนึกนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะแสดงพฤติกรรมเฉพาะที่สังคมนั้นยอมรับในพฤติกรรมนั้นของเราได้ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราไปแอบชอบแฟนคนอื่นอย่างนี้เป็นต้นถามว่าความปรารถนาในใจเรามีไหมมีแต่ความเป็นไปได้มันถูกต้องไหมมันไม่ถูกต้องเราก็อาจจะไม่สามารถแสดงความต้องการความรักกับ คนรักของคนอื่นได้ดังนั้นความปรารถนาก็ถูกซ่อนเก็บเอาไว้ในจิตใต้สำนึกทีนี้ถามว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะทำงานอย่างไรจิตใต้สำนึกจะทำงานในกรณีที่จิตสำนึกทำงานไม่ได้หรือไม่ได้ทำงานทีนี้เวลาที่จิตสำนึกไม่ได้ทำงานเวลาไหนบ้างเช่น ตอนที่เรานอนหลับนะคะตอนนอนหลับหรือตอนที่เรา ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วเราก็มีลักษณะเมาพูดง่ายๆว่าจิตสำนึกคือการรู้ตัว สภาวะที่เราไม่รู้ตัวก็คือนอนหลับหรือมีสิ่งของ มึนเมานะคะดังนั้นเวลาที่เรานอนหลับ เราก็จะเกิด ความปรารถนาที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกก็จะถูกดึงขึ้นมาออกมาในรูปของความฝันนะคะ อะอย่างเช่นเราอาจจะฝันว่าเราได้ไป กินข้าวกับคนที่เรารักนะคะหรือถ้าสมมุติว่าความ เราทำงานอยู่กับหัวหน้างานแล้วเรามีความเครียดกับหัวหน้างาน แต่เราไม่สามารถที่จะจัดการหัวหน้างานได้ เพราะว่าเรามีอำนาจที่น้อยกว่า ความรู้สึกเหล่านั้นเราก็เก็บไว้ในจิตใต้สำนึกไม่ได้ถูกแสดงออกมา ดังนั้นเราก็เอาเก็บกดเอาไว้มากๆ พอนอนไปเราก็อาจจะออกมาในรูปของความฝัน เช่น เหมือนเราถูกกักขังอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมมืดๆ แล้วเราก็อยากที่จะออกจากห้องนั้น แต่เราก็ออกไม่ได้สักที การฝันในลักษณะแบบนี้ก็ชี้เห็นว่าตอนนี้เหมือนเราถูก ข่มเหงหรือกดขี่สภาวะบางอย่างอยู่ แต่เราไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้ ดังนั้นความฝันก็เลยบ่งบอกถึงสภาวะตัวตนและความปรารถนาที่เรามี ต่อสิ่งต่างๆ แต่เราไม่สามารถที่จะกระทำสิ่งเหล่านั้นได้ เราก็เลยเก็บกดมันเอาไว้ แล้วมันก็แสดงออกมาในรูปแบบของความฝันนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ลองวิเคราะห์ความฝันของตัวเรานะคะ บางครั้งเราอาจจะมีภาวะความเก็บกดอะไรอยู่ในตัวเราเอง แต่เราไม่สามารถที่จะจัดการกับมันได้ ได้แต่ข่มมันเอาไว้ มันก็เลยอาจจะออกมาในรูปแบบของความฝันนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ หากว่าคลิปนี้ดี อย่าลืมกดแชร์ไปให้กับบุคคลที่ท่านรัก แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ สาระทางด้านจิตวิทยาแบบนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ